สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับมิสเตอร์ Mua Mark วันนี้ต้นเดือนแล้วนะครับแน่นอนว่าหลายๆคนผ่านช่วงสิ้นเดือนในเดือนที่แล้วมาแล้วและก็คงได้รับเงินเดือนแล้วใช่ไหมครับมิสเตอร์ Mua Mark เองก็เป็นคนหนึ่งในนั้นดังนั้นนะครับ Mua Mark ก็เลยจัดนะครับช่วงนี้เงินเดือนหายหมดแล้วครับเพราะว่านี่เลยครับนี่ พอดีว่าเลโก้นะครับที่ Mua Mark อยากได้มานานนะครับนั่นคือ Monkey King นะครับ ก็เลยจ่ายเงินนะครับไป 8,000 นะครับโดยประมาณนะครับหมดตัวหมดตูดกันไปเลยทีเดียวนะครับรวมค่าซื้อมาเรียบร้อยก็ ทำให้ตอนนี้เงินเดือนเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ Mua Mark ก็เลยจะมาสาธิตนะฮะการกินข้าวเปล่า นะครับให้ทุกคนได้ดูแต่เดี๋ยวก่อนกินข้าวเปล่าอย่างเดียวมันจะเศร้าไหมนี่ Mua Mark ก็เลยมารีวิววันนี้นะฮะนี่ ผงโรยข้าวครับนี่ถึงเราจะมีแต่ข้าวเปล่าแต่กูก็จะไม่เหงานะเว้ยนี่เห็นเขาว่าอร่อยมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยว Mua Mark จะลองดูเลยนะครับ เราต้องไปซีไมอะไรต่อนะครับไหนๆเงินก็ไปซื้ออย่างอื่นแล้วเพราะงั้นอย่าไปซีเรียสนะครับ อดข้าวเพื่อของเล่น Mua Mark ทำบ่อยนะเอาละครับอันดับแรกอันนี้เราเรียกว่าของ Easy Go นะฮะ Only by Seven อีกแล้วเหรอเนี่ยกูผงรสชาตินะครับอันนี้เขาบอกว่าผงโรยข้าวไทยสไตล์ญี่ปุ่นรสดั้งเดิมอีกอันหนึ่งคือ ปลาหมึกไข่เค็มเพราะฉะนั้นเรามาลอง test รสดั้งเดิมก่อนเลยนะครับ เทเลยอยากรู้เป็นยังไง มีกัญชาหรือไม่ไม่น่ามีเนาะ โอ้โหนี่คือผงโรยข้าวเหรอเทแม่งให้หมดแล้วนี่ กูเกลียดงาดำแต่กูก็กินก็ได้นะถ้ามันอร่อยเอาละครับเทมาอีกซองหนึ่งอย่าซีเรียส ทำอะไรต้องทำให้สุดชีวิตมันมีชีวิตเดียว Mua Mark ก็ได้บอกไว้ อ้าวจานไหนเป็นจานไหนวะเนี่ย ทำไมมันเหมือนกันอย่างเงี้ย เหมือนกัน แล้วเราจะรู้ไหมว่าอันไหนคือปลาหมึกอันไหนคือรสดั้งเดิมแต่ Mua Mark ได้ วางตำแหน่งจานไปแล้วครับงั้นชิมครับผมเห็นเขาบอกอร่อยมากนะกินได้แทนข้าวเราก็เอาเงินไปซื้อของเล่นนะฮะแล้วก็ เอาเงินมาซื้ออันนี้แทนนะ มันเค็มๆว่ะ ข้าวอร่อยขึ้นเลย มันอร่อยวะ เป็นไปได้ไง แปลกมากครับ มันแบบ ใช่ได้ว่ะ ไม่รู้ว่าเรื่องเหรอ รสชาติเหมือนสาหร่ายปูอัดกุ้งมันรวมมาอยู่ในนี้ครับ น่าอร่อย ลองอะไรมั่ง ไม่ธรรมดา ได้ รสปลาหมึก ทำไมวะปลาหมึกไข่เค็ม มันจะเป็นไปได้ไง ถ้าเป็นเรื่องจริงนะและอร่อยครับรสชาติได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวมาลงตารางเลย ทุกต้นเดือน7 วันแต่อันนี้เอาเงินส่งเล่น <laughs> อร่อยจัด ใช่ ปลาหมึกไข่เค็มจริง ไม่น่าเชื่อ ปลาหมึกผัดไข่เค็มจริงๆอ่ะไม่ธรรมดา นี่เรามาถึงขั้น ใช้ผงโรยข้าวในประเทศไทยแล้วนะครับญี่ปุ่นเขาใช้มานานแล้ว ของไทยทำเนี่ยไม่น่าเชื่อแม่งอร่อย แล้วรสชาติเนี่ยบอกนะครับมันคือปลาหมึกผัดไข่เค็มแท้ๆกินเข้าไปปุ๊บรู้เลยรสชาตินี้ใช้เลย ส่วนนี้ฮะ รสดั้งเดิม มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่ากินแบบเกลือเค็มๆพร้อมทะเลอ่ะใช้ได้นะน้องมาคิดว่า ติดบ้านไว้ไม่เสียหายสำหรับสายสะสม ของเล่นแบบมั่วมา <laughs> สรุปนะครับผงโรยข้าวเนี่ยตอนนี้มันมีหลายยี่ห้อมากเลยนะครับเราสามารถ หาซื้อได้ตามพวกโลตัสนะครับพวกบิ๊กซีพวกแมคโครตามทุกที่ครับสามารถหาซื้อได้แล้วก็ลองเลือกที่ชอบดูครับมันมีหลายรสชาติเลยทีเดียวนี่มั่วมาแบบสะดวกด่วนไงพอดีว่ามันหิวข้าวครับแล้วก็เอาเงินไปซื้อของเล่นหมดแล้วอ่ะเพราะงั้นมั่วมาก็เลยต้องสั่งอ่ะทำไงได้ครับเนี่ยชีวิตของคนแบบเงินเดือนน้อยๆอย่างมั่วมาอ่ะ ไปกินต่อครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ